Honor เตรียมเปิดตัวมือถือใหม่ซีรีส์ GT เน้นประสิทธิภาพเร็วแรงเล่นเกมลื่นๆ วันที่ 16 ธันวานี้ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับช่วงกลางเดือนนี้ก็มีการเปิดตัวมือถือใหม่อย่างซีรีส์ GT ที่เน้นประสิทธิภาพในการทำงานเป็นหลักเลย เหมาะกับสายเกมเมอร์ที่เอามาเล่นเกมหนักๆ หรือคนที่ต้องการเครื่องแรงๆ เอามาไว้แบบรันแอปโหดๆโดยสมาร์ทโฟนใหม่นี้เตรียมเปิดตัวแล้วครับวันที่ 16 ธันวานี้ โดยดีไซน์เครื่องจะมากับจอแบนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังกับโมดูลกล้องหลังนี่ครับเป็นแบบสี่เหลี่ยม แฟลชจะเป็นแท่งแบบแนวนอนด้วยนะ แล้วก็มีโลโก้ GT ไว้ตรงขอบกล้อง ส่วนด้านกล้องและด้านถ่ายภาพเนี่ยน่าจะไม่ได้ใส่มาจัดเต็มมากนัก จะเห็นในภาพโปรโมทนะครับว่ามีกล้องเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น โดยมือถือรุ่นนี้นะจะมาพร้อมกับ AI ช่วยวิเคราะห์การประมวลผลหน้าจอ ให้สามารถเล่นเกมได้ 60 เฟรมแบบลื่นๆเลย โดยน่าจะดันได้สูงสุดถึง 120 เฟรมเลยนะทำให้การเล่นเกมเนี่ยไม่ติดขัด ส่วนสเปคที่เขาให้มานะเห็นข้อมูลหลุดออกมาว่าใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 มีแรมให้ 12 พร้อมพื้นที่เก็บข้อมูล 256 และ 512 และเห็นว่าจะมีแรม 16 ROM 512 และ1 TB ด้วยนะ ที่รองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์ คาดว่าจะอยู่ตำแหน่งประมาณคู่แข่ง Redmi K80 และ iQOO Neo 10 ครับ